สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องสายเบาดีกว่า เอานี้มาชั่งกันเล่นๆเนาะกับไอ้ปั๊มดิสเวฟร้อยสิบนะฮะกับร้อยยี่สิบห้า ที่นิยมเอาเวฟร้อยสิบมาใส่ร้อยยี่สิบห้ากันนะฮะเดี๋ยวเรามาชั่งกันเล่นๆดีกว่าว่าจะมีทั้งงานแท้งานเทียบ แล้วก็ปั๊มร้อยยี่สิบห้า แท้นะครับว่าสายเบาที่เขาชอบใส่กันเนี่ยแล้วก็ น้ำหนักมันเท่าไหร่นะเพราะว่าเดี๋ยวเรามาชั่งกันเล่นๆแล้วกันอย่าไปซีเรียสอะไรมากนะครับก็ตัวนี้ จะเป็นตัวปั๊มแท้ เวฟร้อยสิบที่เอานิยมมาใส่เวฟร้อยยี่สิบห้ากันนะฮะเมื่อหนึ่งอย่างเพื่อความเล็กนะฮะเล็กกระชับอาจจะเบากว่านิดหน่อยครับ พวกรถสายเบาครับเบากว่านิดหน่อยเอาหมดสะสมไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็เบาไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัว งานเทียบนะครับงานเทียบงานเทียบส่วนใหญ่จะมาอย่างนี้อันนี้ขาใส่ร้อยยี่สิบห้านะถ้าสมมุติว่าเราซื้องานเทียบมาเนี่ยของเดิมจะเป็นแบบนี้มันก็จะให้ขาอันนี้มาแล้วเขาก็แล้วแต่เรานะเราจะซื้อขาตัวนี้มาด้วยหรือเปล่าแล้วเราก็มาแกะเอา แกะออกแล้วเราก็ใส่ขามิเนียมเพื่อจะใส่ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส นะที่นิยมใส่กันแต่ส่วนใหญ่บางอย่างนะบางรุ่นบางเจ้าเขาก็จะกึงมิลลงมิลลิ่ง กึงตัวเลขกึงหนังสือกึงอะไรไปก็แล้วแต่นะครับหนึ่งอย่างหรือไปกึงให้มัน เบาได้อีกนิดนึงเขาก็เอานะฮะตัวนี้ก็เป็นงานเทียบ ใส่สำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะแล้วก็ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เดิมๆ standard ที่หนักเอาเรื่องอยู่น่าดูนะครับตัวนี้ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมใส่กันนะแทนปั๊มพวกผีเสื้อเบมบงเบมโบเล็ก แล้วก็ปากข้างอะไรประมาณนี้ครับก็ตัวนี้ก็จะงบประหยัดลงมานะครับถ้าเราใส่ปั๊มแท้นะครับแต่งานเทียบก็มีเยอะฮะเราก็เลือกเอาครับตามอัตรากำลังเงินของเราดีกว่าเนาะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามา มาชั่งดูดีกว่าตัวเอาตัวแท้ก่อนนะเอาตัวแท้ก่อนอ่ะเดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงอ่ะตัวแท้ ตัวแท้หนักเท่าไหร่นะครับตัวเวฟร้อยสิบ ตัวนี้เหรอ ตัวนี้หกขีดครึ่ง หกจุด เจ็ดด้วยกันหกขีดครึ่งหกขีดครึ่งกว่าๆนะครับเกือบเจ็ด หกขีดครึ่งกว่าๆเกือบเจ็ดนะฮะ หกจุดห้าศูนย์ หกจุดเจ็ด หกจุดแปดแล้วกัน นะฮะหกจุดแปด หกจุดแปดขีด ปั๊มเดิม หกจุดแปด ขีดอ่ะมาเรามาดูปั๊มตัวงานเทียบ ใส่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะ ตัวนี้จะเบากว่าไหม หกจุดแปด นะกี่นี้นะอันนี้หกขีด ตัวนี้หกขีดนะเห็นไหมตัวนี้หกขีด ตัวนี้ก็จะเบากว่า ไปประมาณ หนึ่งจุดแปด ขีดแปดนะครับจะเบากว่า งานเทียบจะเบากว่าเรามาตัวงานแท้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยดีกว่าของเดิมมันนะ ปึ๊บ ตัวนี้เอาเรื่องอยู่แปดขีด แปดจุดสอง แปดจุดสอง ขีดเนี่ยครับแตกต่างกันหมดแต่ละตัวไม่ว่าจะงานเทียบงานแท้แล้วก็งาน standard เดิมของตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับตัวงานเดิมของ standard หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยจะหนักอยู่ แปดจุดสอง ขีด นะฮะและตัวงานแท้เวฟร้อยสิบจะหนักอยู่ หกจุดแปด ขีด ถ้าตัวงานเทียบ แท้จะหนักอยู่หกขีดนะครับ เทียบแท้เบากว่านะครับแต่เรื่อง ความทนทานความมาตรฐานความแม่นยำในการเบรกก็ต้องเป็นงานแท้ก็จะดีกว่านะครับแต่ลองดูเอาประมาณคร่าวๆนะครับเรา ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรมากมายกับการไล่เบานะก็ดูถ้าใครชอบก็ใส่นะครับตอนนี้ผมก็เอามาให้ดูก็ขายตามเพจเยอะแยะนะฮะลองดูนะครับแล้วแต่งานงบประมาณของเราเราจะใช้ของแท้หรือเราจะใช้ของเทียบเลือกดูนะครับแต่ของแท้ยังไงก็ดีกว่าของเทียบนะครับจำไว้นะฮะโอเคครับแต่วันนี้ผมก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูสามตัวนะครับกับน้ำหนักต่างๆนะฮะแต่ตอนนี้ก็จะเป็นที่นิยมใส่กันนะครับแต่ถ้าใครอยากจะชอบใส่ก็ลองดูนะครับแต่ผมก็ เอามาเปรียบเทียบซื้อมาเปรียบเทียบแต่จริงๆชอบไหมของเทียบอะแต่ก็มันแต่ก็แล้วแต่งบประหยัด ของท่านละกันนะครับแต่ถ้าของแท้ยังไงผมขอย้ำแท้ยังไงก็ต้องดีกว่าของเทียบนะครับโอเคครับ เป็นแนวทางเหมือนเดิมก็ประมาณนี้นะครับ แท้เทียบแล้วก็เดิมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่เอามานิยมใส่กันนะครับตัวหนึ่งร้อยสิบนะครับเป็นแบบนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ